กำลังดีครับอาจารย์
โอเคระหว่างนี้เดี๋ยวอาจารย์บันทึกไปอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวยังไงถ้าอาจารย์ตัดให้ตัดใส่ด้วยนะครับก็ลองดูนะตัวอย่างนี้เป็นลักษณะของ nested if นะครับ nested if นะ ทีนี้เรามาดูว่ามันคือใช้ if ซ้อน if ไปแหละทีนี้ if อันนี้เนี่ย ระหว่าง3ถึง50และเป็นเลขคู่ด้วย นะครับจะทำยังไง นะครับ มาดูกันนะฮะ ก็ผม import ก่อน import java util จริงๆอยากให้พิมพ์ไปด้วยนะฮะ แล้วก็จะได้ทำไปด้วยพวกเราจะได้คุ้นเคยนะครับถ้าไม่ทำก็ลืมผมยังลืมเลยนะครับบอกก่อนนะบางเรื่องก็ต้องดูประกอบด้วยนะครับ ทีนี้ เรามีการเช็คเงื่อนไขอะไรบ้างแน่นอนคือ อายุ age ถูกไหมครับ มันต้องมีค่ามากกว่าเท่าไหร่ครับ อายุอ๋อพอที ผู้ใช้เขาไม่ใช่อายุเป็น num อ๋อ num เนี่ย มันต้องมากกว่าเท่าไหร่ครับ30ถูกไหม แล้วไงต่อ num เนี่ยต้องน้อยกว่าเท่าไหร่ครับ50นี่นะ แล้วไงต่อ เช็คต่อครับแล้วไงต่อครับแล้ว num เนี่ย มันต้องอะไรครับ%2เท่ากับเท่ากับ0หมายความว่าไง num ตัวแรกเนี่ย มันต้องมากกว่า10จริง และมันต้องน้อยกว่าด้วยนะ และมันต้อง%2เท่า0จริงๆด้วย คืออะไรครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่มันน้อยกว่าเท่ากับ30เนี่ยน้อยกว่าที่ก็จบเลยนะ มากกว่า30ก็จริงแต่ไม่น้อยกว่า50ก็จบอีกนะ อ่ะมาใช้ดูนะนี่คือตัวอย่างการใช้นะฮะ เหมือนเดิมครับเราก็ต้องมานั่งประกาศสแกนเนอร์ก่อน ครับ scanner sc เท่ากับ new scanner ครับ system .in แบบนี้เลยฮะประกาศจำให้ได้ฮะให้มันคุ้นเคย เสร็จแล้ว นะครับเราต้องทำอะไรฮะ system out print นะครับ บอกเลยครับ input number 1นะครับแบบนี้นะฮะเงื่อนไขนะง่ายๆก่อน เสร็จแล้วอะไรครับรับค่าใช่ไหมครับ int num 1เท่ากับ sc.next int X int แบบนี้นะฮะ เสร็จแล้วอะไรครับ if ถูกไหม num หนึ่งเนี่ย มากกว่าเท่ากับ30จริงไหม ถ้าจริงปิดการเลยครับถ้าจริง ทำอะไร จริงเข้ามาทำตรงนี้ ดูนะ ถ้าจริง ให้ดูเลยครับจะได้เห็นภาพ ให้ดูเลยแล้วกัน ถ้าจริงบอกว่าอะไรครับ system dot out dot print ได้ บอกว่า num หนึ่งมากกว่าเท่ากับ30นะรันดูครับปุ๊บ บอกว่า55เห็นยัง มากกว่า เพราะคืออะไรครับมัน55นี่คือแบบธรรมดานะ ถ้าเราใส่ else เข้าไป ให้เห็นเดี๋ยวให้ดูเลยอธิบายทั้งสองอย่างเลยนะฮะ ถ้าใส่ else เข้าไปด้วย else เปิดปิดปิดอันนี้ดูให้เห็นภาพนะ ผมใส่นี่กันนะใส่เป็น num บวก num หนึ่งแล้วกัน แล้วก็ใส่นี้บวก อ่ะจะได้เห็นภาพ else ถ้าไม่ใช่ หมายความว่า num หนึ่งต้องอะไรครับ ต้องน้อยกว่าเท่ากับ30ลองดูนะ ถ้าบอกว่า45ต้องมาครับมา45น้อยกว่าเท่ากับ30เห็นไหมมันเช็คหลัง if มาเป็น else เห็นไหมฮะ ฉะนั้น ถ้ามันผ่านนี่มา บอกว่า45มันมากกว่ามันผ่านนี่ฮะมันผ่านนี่มา ถูกไหมฮะมันผ่านนี่มา ฉะนั้น เราอยากเช็คต่อก็ if ต่อเห็นไหมตรงนี้ครับ ทำให้ดูแบบนี้นะจะได้เห็นละเอียดละเอียดนะครับ if แล้วนำหนึ่งเนี่ย มันมากกว่าเท่ากับ อ่ะมันน้อยกว่า เท่ากับอะไรครับ เท่าไหร่ฮะ50จริงไหม ถ้าจริง สั่งเลยครับผมขออนุญาตนี้ให้เห็นนะฮะ ถ้าจริงปีกาเปิดเลยครับ จะได้เห็น concept แบบนี้ฮะ ว่าง ถ้าจริงให้สั่งอะไรครับ บอก and อะไรครับ and บวก num หนึ่งเนี่ย มันน้อยกว่า บวก น้อยกว่าเท่ากับ50อ่ะลองดูนะ รันครับ45แสดงปั๊บอะไรบ้าง แสดงอะไรครับตัวนี้ก่อนเลย คำสั่งนี้ก่อน รันปึ้งเข้ามา enter เห็นยังฮะผ่านคำสั่งนี้ คำสั่งที่13นี่เห็นไหมครับแล้วมาเจอคำสั่งนี้ก็คือมันมากกว่า30และมันน้อยกว่า เท่าไหร่ครับ50ตัวนี้ แต่ถ้า มันไม่ใช่ else ครับ มันจะกลายเป็นอะไรครับ กลายเป็นอะไร กลายเป็นอะไรครับกลายเป็น num หนึ่งเมื่ออะไรครับ มัน อะไรครับ but num หนึ่งเนี่ยมากกว่า เท่ากับ50 run นะฮะ ถ้าบอกว่า เป็น65คำตอบฮะ65มากกว่า เท่ากับ30จริง แต่ มันออกมารูปนี้ครับ else เห็นไหมมัน มากกว่าเท่ากับ50เห็นยัง ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันผ่านเงื่อนนี้มาแล้ว ทำต่อเพราะว่าอะไรครับที่ใครบอกว่าต้องมากกว่าเท่ากับ30และน้อยกว่าเท่ากับ50มานี้ครับ if ต่อครับ if อะไรครับ num 1 %2เท่ากับเท่ากับ0จริงก็คือ mod ด้วย2แล้วเป็น0จริง ถูกไหมฮะ ก็คืออะไรครับ system ทำเลย ให้เห็นภาพเลยอ่ะไม่ต้องใส่ปีกกาให้เห็นภาพเราจะได้รู้ว่า ได้ฝึกการใช้งานด้วย ก็คือ system out print line ดูดีนะอันนี้อธิบายละเอียดทีนะฮะ บอกว่า ก็คือ บวก num หนึ่งนะครับ เอานี้มาใช้เลยดีกว่า จะได้ง่ายๆ num หนึ่งมากกว่า30และ บวกต่อ and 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 ด้วย and อะไรอีกครับ and เป็น even and บวก num 1บวก is even number โอเคนะเป็นเลขคู่ รันดูนะครับ หมายความว่า ผมบอกว่ามันมากกว่า30ก็คือสมมติ36แน่นอนมันเข้าเงื่อนไขอะไรครับเงื่อนไข if แรกผ่านแน่ๆรันนะฮะ enter นะครับผ่านปั๊บ ตัวต่อไปครับ น้อยกว่า50จริงไหมจริงครับ และมันอะไรครับมันเป็น even number ด้วยเพราะว่าอะไรครับมันเป็นอะไรครับมันเป็นเลขคู่คือมันหาร2แล้วมันไม่มีเศษ ก็คือ36หาร2ลงตัวไม่มีเศษที่กลายเป็นเลขคู่ อ้าวแต่ถ้าไม่ใช่ else else ครับ นี่เลย ผ่านหมดครับอยู่ระหว่าง30ถึง50แต่ but even number but number is not even number ดูนะฮะ36 37 37 37เห็นไหมฮะ37เป็นเลขคี่ หาไม่ลงตัวไหม เห็นยัง ทีนี้ถ้าเกิดกลับมาดูตัวนี้นะฮะ ตัวนี้เนี่ยคุณจะเห็นว่า ไม่มีอะไรครับเอลก็มาเกี่ยวข้องคุณลองดูนะผมเอาออกบ้าง ไม่ทัน stop นะฮะแล้วดูตามผมนะครับจะได้เห็นภาพผม stop เลยนะฮะตรงนี้ ดูนะฮะผมเอาอะไรออกบ้างจะได้เห็นภาพ อันนี้ผมไม่ใช้ นะ อันนี้ผมไม่ใช้ อันนี้ผมไม่ใช้ ผมไม่ใช้ อันนี้ผมไม่ใช้ อันนี้ไม่ใช้อันนี้ไม่ใช้อันนี้ไม่ใช้ อันนี้ก็ไม่ใช้ ดูก่อนนะฮะปึ๊บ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 อันนี้ไม่ใช้ อันนี้ไม่ใช้ด้วย อันนี้ก็ไม่ใช้ด้วย รันครับ อ้าว36 36ผ่านอ้าวผมขออนุญาต อันนี้ตืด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  ปึ๊บอันนี้ผ่านอันนี้ ผ่านนี้ผ่านนี้มีไหมเนี่ยอ้าวอันนี้ ขออนุญาตอันนี้ออกด้วยจะได้เห็นภาพอ้าว36จะเหลือคำสั่งเดียวแล้ว เห็นไหมฮะ นี่คือ even number ก็คือคำสั่งนี้ นี่ครับ รันใหม่ครับ ถ้า37ไม่เกิดอะไรขึ้นเพราะว่าอะไรครับ มันเป็นเลขคี่คือโจทย์เราต้องการอะไรครับต้องการแสดงเฉพาะอะไรครับเป็นเลขคู่แสดง like number พูดง่ายๆ like number นะ ใส่เติมหน่อยเลขตรงนะเท่ากับ like number ตรงโจทย์แล้ว แต่ถ้าบอกว่าอยากจะให้มันมากขึ้น ให้เห็นว่าตัวเลขเป็นยังไงบ้างก็ใส่ปีกกาที่ผมบอกเนี่ย เข้าไปก็จะเห็นว่าถ้าเกิดตัวเลขมันมากกว่า30จะเกิดอะไรขึ้นตรงไหนบ้าง นะอันนี้ถ้าเกิดโจทย์นี้เนี่ย โจทย์นี้นะครับเขาเรียก nested if นะครับ แต่ผมทำให้ดูเนี่ย มันเป็นทั้ง if else และ nested if ด้วยในตัว โอเคนะฮะให้เห็นภาพ ส่วนเรื่องของ if else อธิบายไปแล้วนะตัวอย่างเมื่อกี้เนี่ยอ่ะ อย่างเมื่อกี้เห็นภาพเลย ตัวเนี้ย ถูกไหม เห็นภาพเลยว่าผมทำอะไรอยู่ if else ครับเห็นภาพเลย ไล่ตาม if นะฮะตาม if ตาม else ไล่ถูกนะเวลาคุณเขียนโปรแกรม นะครับ จะลบไปได้เลยไม่เกี่ยวอันนี้ไม่ได้ใช้ การใส่ปีกกาให้ถูกต้องมันทำเพื่อเราเรียนง่ายขึ้นนะฮะ เห็นไหมอันนี้คู่นี้ลองไล่ดูนะ ผมขออนุญาตไล่ให้ใหม่ อันนี้คู่นี้ อยู่นะอันนี้คู่นี้ อันนี้คู่นี้ อันนี้คู่นี้เห็นไหมครับ อันนี้คู่นี้ else นี้เห็นไหมเห็น else นี้ไหม else นี่ if แรกเห็นไหมอันนี้คู่นี้ เห็นไหมนี่คู่นี้ แต่ถ้าคู่นี้คู่นี้อยู่นี่ครับ คู่นี้คือ F ใหญ่ if ใหญ่อยู่นี่ เห็นไหมฮะ อันนี้คู่ไหน if ที่คู่นี้เห็นไหมฮะ ดูดีนะฮะ อันนี้คู่ไหนคู่นี้ อันนี้คู่นี้ นะครับอันนี้คู่ไหนคู่นี้ฮะ ดูนะฮะไล่ถูกนะฮะในคู่นี้ else นี้คู่นี้เห็นไหมฮะ อันนี้คู่บนนู่น ฝั่งนี้ครับ มาเจอคู่นี้ครับปึ้งนี่คู่นี้เจอคู่นี้เห็นหรือยัง if else นะครับถ้าเป็นอื่นๆนะครับเป็นเรื่องของตัว positive number กับ negative number ก็ไม่มีอะไรมาก นะครับแบบนี้ เนี่ยครับก็ไม่มีอะไรครับคือแค่มากกว่าศูนย์นะครับ if else if นี่ if else if else if ก็คืออะไรครับ การใช้เงื่อนไขมากกว่า1เงื่อนไขนะครับเราดูกันนะทำยังไงบ้างเห็นไหมเนี่ย if else if ถ้าใช่แล้วทำอันนี้ถ้าไม่ใช่ล่ะเป็นได้จริงไหม แล้วถ้าไม่ใช่ล่ะเป็นได้จริงได้ไหม มีเงื่อนไขก็ต้องเช็คไปเรื่อย นะครับเช็คไปเรื่อยอ่ะลองดูตัวอย่างนะฮะ อันนี้คือ นะครับเป็น positive negative อ่ะ copy ให้ดูเลย ไปทำกันเป็นตัวอย่างคลาสสิกเลยครับ นะครับคลาสสิก if else if file new นะครับ c c 10 underscore เท่าไหร่แล้ว อันที่4แล้วกันนะครับบอกว่า if else if นะครับ โอเคนะลองดูนะวางตัวอย่างให้ดู แบบนี้ slash ดอกจัน นะครับแล้วก็ให้ดูเลยครับ นี่นะ แบบนี้ แบบนี้ครับ รับตัวเลขมา1ตัว ถ้ามากกว่า0เป็น positive number น้อยกว่า0แสดงเป็น negative number และเป็น0เป็น zero number ไม่ยากรับเลขมาครับ basic พื้นฐานเลย รับมาใช่ไหมฮะแล้วก็เช็ค if บอกก่อนนะอันนี้มันไม่ยากนะฮะ import java util scanner นะครับ ก็เบสิกจำไม่ได้ครับพยายามจำไม่ได้ครับ scanner sc เท่ากับ new scanner system in นะครับ โอเคนะฮะเสร็จแล้ว ก็รับตัวแปรธรรมดาเลยนะครับก็รับมาแล้วใช้ if ครับ system out print input number นะครับแบบนี้เลยฮะ รับค่ามาธรรมดาครับ ก็ int นะครับ int นะครับ num เท่ากับ sc next int นะครับแล้วก็อะไรครับ ก็ if เลย if num เนี่ย มากกว่าเท่ากับ เท่าไหร่ครับ0มากกว่า0จริง ถ้าจริงก็อะไรครับแสดงเลย out print ก็คืออะไรครับ positive number ก็คือใส่เลยผมใส่บวกบวกหน่อย บวก num บวก positive number แต่ถ้าไม่ใช่ล่ะ else if แล้ว num อ่ะ มันเท่ากับ0จริงไหม ถ้าจริง system เกินครับ system out dot print line บวก เอานี่ละลากมา จะได้เร็วขึ้นนะครับ วงเล็บเปิดเข้าไป เป็น negative เป็น zero number เอางี้อ่ะผมขออนุญาตจะได้ตรงกับเขา แล้วมันน้อยกว่า0จริงไหม ทำไม เห็นภาพนะ copy อย่างนี้ใครทำได้นะ concept ไม่ยากเลยนะฮะ เป็น negative number else ครับ คือถ้าไม่ใช่เลย เป็นอะไรครับเป็น zero number รันดูนะฮะ บอกว่า5เป็น positive number เพราะเข้าคู่นี้มากกว่า0จริง รันใหม่ครับ รันใหม่ครับ 0กลายเป็นอะไรครับเป็น zero number มาเข้ารูปนี้ครับ น้อยกว่า 0จริงมันไม่จริงจึงกลายเป็น zero number ถ้าบอกว่าลบล่ะ -5 negative number เพราะมันเข้ารูปนี้ นี่คือ if else if else if ตามเงื่อนไขนี้นะครับ เห็นไหมฮะ โอเคถึงตรงนี้แล้ว มีใครสงสัยอะไรบ้างไหมเอ่ย
เพื่อนๆอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe และ กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของช่องเรานะครับ เพราะ IT เข้าใจง่าย ใกล้ตัว แล้วพบกันครับ